เปิดตัวเรียบร้อยนะครับ Xiaomi 12s Series นะคะที่มีการจับมือร่วมกันกับ Leica นั่นเองค่ะ
ว้าวมากเลยนะคะ แล้วก็นี่คือรายการรู้ก่อนซื้อ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
อิโชมา
intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะวันนี้อยู่กับรายการรู้ก่อนซื้อนดุจมาประจำการเรียบร้อยคู่กับพี่เมย์นั่นเอง
เย้
คุณจะสะบัดผมทำไม
ฉันต้องสะบัดผมสู้กับสีผมเธอนะคะณดุจไม่ไหวจริงๆขโมยซีนมาก
โอ้นี่ สีแล้วมั้ง โทษทีคือแบบ
น้องสายไหม
<laughs> เรื่องน้อง
อันนี้สายไหมนี่ใส่เกินไปแล้วค่ะใส่เกินไปที่จะทำนะคะ
อันนี้ใช้ได้นะคือเล่นตัวเองเลย
ใช่ เล่นตัวเองเลยเจ็บน้อยสุดนะคะ
เจ็บน้อยสุด
เหมือนหมาปักรอบที่แล้วเนี่ยเจ็บมาก
โหหมาปักเราไปแล้วดังมากนะคือคนแบบโอ๊ยหมาพันปักน่ารักจังเลย
โอเค มาเรื่องนี้ดีกว่านะคะ ที่ทุกคนรอคอย
ค่ะสำหรับรอบนี้เนี่ยที่มันดูน่าตื่นเต้นก็คงเป็นตัว 12s Ultra นะคะที่มีเซ็นเซอร์ที่แบบใหญ่มากแล้วก็มีโลโก้
อ๋อ
Leica นั้นติดไป
ใช่แล้วค่ะ เป็นการร่วมมือกันนะคะ จับมือกันครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่หมดการพัฒนาร่วมกับทางหัวเว่ยไป
ซึ่งเขาก็อยู่กับหัวเว่ยมานานถึง6ปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นแรกที่ใช้
ค่ะ
Leica ก็คงคุ้นเคยกันที่หัวเว่ย P9
ดิฉันใช้
นะคะ P9 เลยรุ่นแรกดูเอารุ่นนั้นไปมาลดีฟเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่คือมันก็สวยสุดในตอนนั้นอ่ะโหแต่ตอนนี้เนี่ยเราบอกกันว่าเทคโนโลยีของกล้องถ่ายภาพจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยโหมันมาไกลมากเลยมือถืออะ
ค่ะ มาไกลจนคิดว่ามันสุดหรือยังเนี่ยยังสุดได้อีกเหรอ
หลาย หลายคนถึงขนาดพูดว่าคือโอเคกล้องใหญ่ถ่ายดีกว่าแต่ขี้เกียจพกแล้วอะเดี๋ยวนี้มือถือมันทดแทนได้
เรื่องจริง เพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้ทั้งกล้องใหญ่แล้วก็ใช้มือถือด้วยหลังๆก็ขี้เกียจอันนี้ก็คือเรื่องจริง
จริงจริงมันหนัก
ต้องพกโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ และตอนนี้อย่างที่บอก Xiaomi 12s Series ก็จับมือร่วมกับทาง Leica เรียบร้อยแล้ว
ก็เอาจริงตอนแรกก็มีข่าวลือแหละว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับทางหัวเว่ยเนาะหลายๆคนก็คาดการณ์กันไปว่าจะไปอยู่ที่ใครแต่ว่ามันมีข่าวลือมานานมากแล้วแหละว่าจะอยู่กับเสี่ยวหมี่ซึ่งแน่นอนว่า
จะเป็นใครไม่ได้
นะ
Xiaomi บอกก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เสี่ยวหมี่บอกนะก่อนหน้านี้เขาไปซื้อบริษัทที่ชื่อว่าเหมยถูด้วย
อ๋อเหมยถู
เหมยถูที่
คล้ายๆกับแอปเหมยตูที่เราใช้ป่ะ
คนเราเรียกเหมยตู้กันอะแต่ว่าจริงมันออกเสียงว่าเหมยถู
อ๋อ เอาเหรออันนี้เข้าใจว่านี่ก็เรียกเหมยตูเหมยตูตลอดเลย
เหมยถูแปลว่ารูปภาพที่สวยงามเมื่อก่อนเขาจะมีมือถือกล้องฟุ้งฟิ้งเคยเห็นไหม
สวยจริง ใช่ใช่ใช่
เสี่ยวหมี่เขาไปซื้อคนทั้งแผนกนั้นมา
จริงเหรอ
ซื้อมาเลยทั้งเซ็ตแล้วก็มาพัฒนากล้องให้สวยงามทำให้ตอนช่วงหลังมาเนี่ยเสี่ยวหมี่คือกล้องคือเขาโดดเด่นขึ้นมามากกล้องหน้านี่ก็คือดีขึ้นเยอะมากแต่ว่ากล้องหลังนี่คือแบบว่ามันก็ได้นะแต่ว่าเขาอยากไปอีกระดับหนึ่งก็เลยพอเอาชื่อ Leica มันลงปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันหล่อขึ้นเยอะเลย
ตุ้ม ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ค่ะ
รอบนี้นะคะก็จะเปิดทั้งหมด3ซีรีส์กันนะคะเราจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะสเปคเต็มๆเนี่ยเราเขียนทางซ้ายให้
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะแล้วก็รอบนี้นะคะตัว Ultra เนี่ยหรือว่าตัวใหญ่สุดเนี่ยยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด1นิ้วด้วย
ใช่แล้วค่ะโดยเซ็นเซอร์จะเป็น IMX 989 เป็นรุ่นแรกของโลกที่ได้ใช้ตัวเซ็นเซอร์นี้
ใช่ค่ะ หลายๆคนจะมองว่า เอ๊ะ 1 นิ้วมันเคยมีมาแล้วนี่ Panasonic ก็เคยทำมา
ค่ะ
บางเจ้าก็เคยทำมา ก็ประมาณกล้อง compact อะ1นิ้ว แต่คำถามคือมันพิเศษยังไง พี่เมย์คิดว่ามันพิเศษยังไง 1 นิ้ววันนี้กับ
คือ
1 นิ้ววันนั้น
สมัยก่อนเนี่ยสมาร์ทโฟนมันยังไม่ได้มีพวก
อืม
AI เข้ามาดูเรื่องกล้อง
อืม
เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยต่อให้เซ็นเซอร์ใหญ่ ทั้งแสงเอยมิติเอยมันไม่ได้อะมันยังไม่ได้จริงๆ มันยังไม่งามอะนะแต่พอมาตอนนี้มีทั้ง
อ่าใช่ใช่
AI มีเลนส์กล้องที่พัฒนามาเรื่อยๆ แล้วตัวเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย
อืม
เวลาถ่ายออกมาภาพก็ดูสวยสมจริง ดูมีมิติเหมือนถ่ายกล้องใหญ่เลยบางรูปอะ
อืม ใช่มันอาจจะไม่เหมือน100%หรอกแต่มันให้ความรู้สึก
มันให้ความรู้สึก
อย่างนั้น
ใช่
และอย่างที่บอกว่าพอเซ็นเซอร์1นิ้วมาอยู่กับเทคโนโลยีปัจจุบันในวันนี้ มันคืออะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะ แต่นี่คือเรื่องของฮาร์ดแวร์นะเรื่องซอฟต์แวร์เราเข้าไปว่ากันทีหลังแฮ่
ค่ะ เฮ้อ
ก็สำหรับรุ่นแรกก่อนที่เปิดตัวมันนะคะ เป็นรุ่นเล็กสุดละกัน Xiaomi 12s นะคะ
น้องเล็ก ค่ะ
สำหรับจุดเด่นรอบนี้นะคะ CPU เป็น Snapdragon รุ่นใหม่โดยพี่เมย์เขาเรียกว่า Snapdragon 8 Plus
8 Gen 1
ไม่ใช่ 8 Gen 1 Plus นะ ต้องเรียกว่า 8 Plus
8 Plus ก็คือ
Gen 1
พัฒนาขึ้นมาจาก 8 Gen 1 อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
แต่ถามว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนเนี่ยอันนี้ต้องมาลองดูนะมาดูกันว่าถ้าเกิดวางจำหน่ายแล้วณดุจได้มารีวิวแล้วเดี๋ยวณดุจจะบอกได้ว่าตัว
อืม อืม เตารีดร้อน
เหรอ
<laughs>
คุณก็อย่าไปพูดไปคือคนเขารู้อยู่แล้วแหละว่า
เออ
ตัว 8 Gen 1 อ่ะมันก็ร้อนอยู่แล้วถ้าเป็น 8 Plus เนี่ยก็คงจะร้อนแต่อาจจะควบคุมได้ดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อ่า ตอนแรกเสื้อไม่เรียบ ตอนหลังเสื้อเรียบ
เอาไปรีเซอร์ได้
เอารีดเสื้อได้
ไม่ต้องใช้แล้วโทรศัพท์อ่ะ
เดี๋ยวเสี่ยวมีด่าฉันนี่ <laughs> คือ
นั่นน่ะสิ
จริงๆมันร้อนอยู่แล้ว แต่มันแรงไง
มันแรงก็คือถ้าสายเกมเนี่ยน่าจะชอบแต่ก็ทนเรื่องความร้อนหน่อยนะคะซึ่งในตัวของ
มันแรง ใช่ค่ะ อืม
Xiaomi 12s เนี่ยนอกจาก CPU ที่ใหม่แล้ว
อือฮึ
ตัวของหน้าจอก็ไม่ได้เป็นหน้าจอแบบกะโหลกกะลา
อ่ะ
ก็เป็น AMOLED เรียบร้อยขนาด 6.28 นิ้ว
นะคะรวมถึงตัวเซ็นเซอร์หลักของกล้องนะคะ ตัวหลักเลยเนี่ยก็คือจะเป็นกล้องที่พัฒนาร่วมกันกับ Leica เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่ช่วงหัวเว่ยแล้ว Leica ไม่ได้มาผลิตเลนส์ให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แต่ Leica ควบคุมสีและโทน
ค่ะคือ
รอบนี้ก็เหมือนกัน
หลายคนเข้าใจผิดไง
อะไรผมเข้าใจผิด
เมย์ตอนแรกก็เข้าใจผิดเมย์คิดว่า
ก็คือ มันถูกสื่อสารมา
แบบอย่างเงี้ยบ้าบอเลย
นะ
Leica ไม่อยู่ในสมาร์ทโฟนบ้าแล้ว
ใช่ใช่คื
ต้องใช้
อพอคนมันพูดกันเยอะอ่ะเหมือนมันบิวบิวไปสมัยก่อนนะดูก็แบบจริงเหรอ
ก็แบบคนคิดอย่างนั้นเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่คิดอย่างว่าโอ้มันได้แล้วมันต้องซื้อพอซื้อมาเพิ่งมาเข้าใจตอนที่ไปซื้อ
เออ อ่า
แล้วคนขายอะนะเขาก็อธิบายอะไรมา
ก็ แล้วคนขายมีจรรยาบรรณ
ใช่เขาก็พูดเขาก็บอกว่ามันก็แบบ feel เหมือนเลนส์ Leica แต่ไม่ใช่เลนส์ Leica จริงๆนะคะเขาพูดประมาณอย่างนี้นี่ก็เลยบอกอ้าวเหรอ
อืม
แต่
เป็นการคุมโทนนะ
ใช่พอเราลองดูเอ้ยมันก็ได้แหละมันก็โอเค
ให้ปรบมือพนักงานคนนี้ดี
เพราะว่าไม่คิดว่าพนักงานกลัวโดนไอ้นี่ทีหลังบอกว่า Leica จริงๆนี่ถามแบบสงสัย
อ้าวเข้าใจ
ใช่เลนส์ Leica จริงๆเหรอคะ อย่างนี้เหรอคะพี่แล้วหน้าตาก็คือแบบสงสัยมากอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาก็เลยคิดว่าบอกเถอะเดี๋ยวโดนโบยทีหลัง
เดี๋ยวเฉ่ง มีเรื่องกับพี่เมย์นะมีเรื่องกับแมวเรือให้มันข่วนหน้าไป
เมย์ก็แง้วไม่กล้ามีเรื่องหรอกเราไม่สู้คนเราก็พูดไปงั้นแหละ
ไม่แต่เราก็อยากรู้เนาะจริงๆการให้ข้อมูลถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีซึ่ง
ใช่ค่ะ
สมัยที่ P9 ออกมาใหม่ๆ StepGeek เพิ่งเริ่มก่อตัวไม่นานเองนะรู้ป่ะยังแบเบาะมากในวงการก็คือยังไม่ได้เก่ง
เมย์ก็ยังแบเบาะเหมือนกันในเรื่องของการใช้สมาร์ทโฟนก็คือไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาบอกว่าดีเขาบอกว่าจ้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไง
แล้วอะไรเลย ดีนะที่เขาบอกเนาะ แต่ว่าซื้อแล้วชอบไหม
ชอบค่ะคือด้วยทั้งหมดทั้งมวลถ้าไม่ได้รวมถ้าพูดตรงๆมันจะมีความสีแบบ ปิดตุ่นๆพิ้นๆนิดนึงอ่ะนี่พูดตรงๆนะในรุ่นแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยบางทีเรามาปรับโทนอะไรเองอยู่ดี
ตุน ก็ทดลอง
แต่การใช้งานทั้งหมดโดยรวมชอบ
เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมรู้ไหมอันนี้เรานอกเรื่องเยอะนะแต่สนุกคือเมื่อก่อนอ่ะคนมันใช้ Lightroom ไม่เป็นด้วยนะ
อ๋อใช่
เดี๋ยวนี้เนี่ยคนใช้ Lightroom เป็นหมดแล้วนะ HSL นี่ดึงกันแบบปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง
บอกเลยเดี๋ยวนี้นะเมย์ถ่ายรูปเมย์ใช้ไฟล์
อย่างเซียนไหม
RAW และเมย์เข้า Lightroom ในโทรศัพท์อย่างเดียว
Oh my god เอาย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วเราเชื่อว่าคนเกือบ 90% เห็นไม่เป็น
คนเกือบ 90% คือยังใช้กล้องฟุ้งฟิงอยู่
ใช่
เมย์เป็นหนึ่งในนั้น
ยังไม่รู้จัก Lightroom แม่ไฟล์
ยังแต่งไม่เป็น
RAW อะไรเงี้ย
เหมยตูยังไม่เข้าไงอะไรนะเหมยตูอะไรนะ
ยังไม่มี ไม่ถูก
ไม่ถูยังไม่เข้า
ไม่ ถูไม่ถูไม่ถู
เอาเป็นว่า ไม่ถูเหมยตูแล้วแต่ก็คือยังไม่เข้ามานะตอนนั้นแต่ตอนนี้อย่างที่บอกกล้องมันไปไกลแล้วเสี่ยวหมี่ก็ร่วมพัฒนากับ
ยัง
Leica เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะที่เล่าก็คือเล่าให้ฟังว่ามันโทนของการทำงานของ Leica มันจะประมาณนี้นะคะเป็น
ค่ะ
IMX 707นะคะความละเอียด50 ล้านพร้อมกับ OIS กันสั่น
โว้ว
รวมถึง Ultra Wide 13 ล้าน แล้วก็ Tele Macro นะ 5 ล้านพิกเซล
ค่ะ
ซึ่งพูดถึง tele macro เนี่ยเราจะพูดถึงในรีวิวค่อนข้างบ่อยมากว่าเป็นเลนส์ macro ที่เราชอบมาก เพราะมันใช้เลนส์ tele ซึ่งเป็นระยะไกลเนี่ยซูมเข้าไป
ค่ะ
จะต่างจากการใช้เลนส์ macro จริงๆ ที่มีความละเอียดน้อยๆ แล้วก็แบบ
แล้วก็เอาไปจอซูม
แล้วก็ไม่ชัดนะคะส่วนสเปคอื่นผู้ชมดูจากข้างๆได้เลยนะคะลำโพง Harman Kardon นะคะเปิดตัวที่ราคาประมาณ
ค่ะ
21,000 นิดๆนะคะ
ก็ต้องมาดูว่าถ้าเข้าบ้านเราจริงๆเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย
น่าจะอาจ
จะเริ่มต้นอยู่ที่แรม8ด้วยนะ
ใช่ต้องมารอดูนะครับว่าในเมืองไทยจะเข้ามาบางทีมันขายเวอร์ชัน global เนี่ยมันต่างจากจีนเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Xiaomi 12s
ใช่ค่ะอันนี้คือจอเล็กๆเลยแหละ 6.2 นิ้ว
แบบ สำหรับพกง่ายๆ
ปุ๊กปิ๊กแต่บางคนไม่ชอบจอเล็กแต่ก็มีคนที่ชอบจอเล็ก
คือเมย์เป็นคนที่แล้วแต่การใช้งานเพราะว่าเมย์มีทั้งปุ๊กปิ๊กแล้วก็บิ๊กเบิ้ม
อ๋อเขาใช้ S1 ของ Ultra คือเท่านี้
แล้วก็ไอโฟนอะ
iPhone
iPhone 12 Pro ก็ลุงปุ๊กปิ๊กนะ
อ๋อเล็กหน่อยใช่ไหม คือใครจับ S22 Ultra มาจะรู้มันใหญ่
มันจะก็จะพี่
หนักเลยนะหนักเลยนะ
บิ๊กเบิ้มก็หนักแต่ก็โอเคอะมันก็ใช้ทำงานได้เยอะดี
ใช่ครับมันหนักตอนใส่เคสแหละตอนไม่ใส่เคสไม่หนัก
ใช่
<laughs> อ่ะ
มาดูอีกรุ่นหนึ่งกันดีกว่า
รุ่น Pro นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นว่าหน้าจอขยับเลยจาก 6.2 เนี่ยเป็น 6.73 หน้าจอตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะ
หน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็น E5 AMOLED LTPO นะคะตัวนี้เป็นตัว
ค่ะ
2.0 แล้วด้วยแล้วก็ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย 6.73 นิ้วนะคะความละเอียดจะเป็น 2K refresh rate อยู่ที่ 120 Hz
ก็ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้ก็เห็นได้ชัดความละเอียดเยอะกว่า คราวนี้มาดูตัวกล้องดูเผินๆอาจจะเหมือนกันเพราะเซนเซอร์หลักเนี่ย 707 เหมือนกัน
ใช่
แต่อันนี้แบบ triple 50 ก็คือเป็น
ว้าว
50 ล้าน 3 ตัวรวดก็
ก็ชัดชัดเขาเรียกอะไรชัดทุกเม็ด
ใช้ทุกเม็ด Ultra Wide ก็ได้
จ้ะ
50 ล้าน แต่ว่า tele macro ไม่มีนะ เปลี่ยนเป็น telephoto แทน แต่คิดว่าน่าจะทำ macro ได้ 50 ล้านพิกเซลเช่นกัน
ก็น่าจะทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เน้นขนาดนั้นเพราะอันนี้เน้นเป็น telephoto
นะคะ telephoto ที่เอาไว้ถ่าย portrait กันเป็นหลักเลยเนาะซึ่งใครที่เคยใช้เลนส์
ใช่
telephoto จะรู้ว่าระยะของเขาเนี่ยจะทำให้มันเหมือนมันดึงคนเข้ามานิดนึงแล้วฉากหลังมันจะเบลอ
ใช่มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเผื่อว่าใครที่อยากถ่ายภาพแล้วได้ feel นะ ต้องบอกว่า feel ไม่ได้เหมือนนะคะ
ได้ feel
เหมือนกล้องใหญ่แบบ feel เหมือน
เหมือนเลนส์ fix
เหมือนเลนส์ fix ที่เราชอบใช้กันนะเนาะก็จะได้ใช้ได้
ใช่ค่ะ คล้ายๆ
แล้วก็เอาไปแต่งๆเอาหน่อยก็เหมือนอยู่แหละ
รุ่นหนึ่งชาร์จเร็วนะ120 วัตต์ก็เยอะกว่าแล้วก็ชาร์จไร้สาย50
โอ้ เยอะกว่ารุ่นแรกใช่ไหมรุ่น 12s
ใช่ค่ะ แล้วก็ลำโพงคู่
โอ้
Harman Kardon อีกแล้ว
Harman Kardon ก็คือยังไม่ไปไหนยังอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะมาดูราคากันหน่อยพี่เมย์
ราคานะคะก็ตอนนี้เนี่ยประมาณเอานะคะ 25,000 บาท ตัวเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ RAM 8 Storage อยู่ที่ 128 ค่ะ
RAM 8
Yeah RAM 8 ES ใหม่
คือจริง ไม่ได้นะใครพูดผิดนี่โดนตลอด
RAM 8
อันนี้ก็คือเพิ่มมาประมาณ 4,000 บาท
ค่ะ
คุณก็ได้จอที่ดีขึ้นได้กล้องที่เป็น50 ล้าน3ตัว แล้วก็ชาร์จเร็ว120 วัตต์
แต่เห็นบอกว่ามีตัว Dimensity ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมันจะมีรุ่นซีรีส์ของ Dimensity ด้วยตัวนี้ก็จะถูกลงมาหน่อยซึ่งตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันนะ
ค่ะ
MediaTek เนี่ยคือ number 2 แล้วนะ
คือดีแล้วใช่ไหมคือ
คือคนยอมรับมากกว่า Exynos ซะอีกตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่แบรนด์ใหญ่ๆใช้ MediaTek เกือบหมดเลย
มิน่าหลังๆเนี่ยเห็นละหลายๆรุ่นนะคะสำหรับ Android เนี่ยมีการใช้ตัว MediaTek เยอะแล้วนะ
Dimensity ก็ถ้าเป็น 5G ก็ Dimensity ยึดไปแบบมหาศาลมาก
โอ้
Snap เองก็ถ้าจะยึดหน่อยจะมีตอนนี้มี 778 ที่ยังสู้อยู่
คืออย่างตัว Dimensity ที่เห็นนะแล้วคนชอบใช้มันเรื่องของการควบคุมระบบภายในพวกแบตก็ด้วยใช่ไหม
ความจริงเราว่าดีไม่แพ้
ความร้อนอ่ะ
Snap เลยดีกว่าความร้อนก็ดีกว่า
โอ้
จะแพ้แค่เรื่องของกราฟิกการเล่นเกมมากกว่าแล้วก็มันจะมีบั๊กบ้างคือด้วยความที่ Snapdragon มันคนเขียนโปรแกรมมันเขียนมา support Snap อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตแล้วนะบอกก่อนเราไม่ได้ฟันธงนะคือMediaTek มันอาจจะมีบั๊กบ้าง
แค่เล็กน้อยคือเอา
บั๊กเกม
ถ้าเราไม่ได้เป็นสายเกมจ๋าๆเลยนะไม่ว่าไม่ซีเรียส
ไม่เจออะไรหรอกครับ ไม่ได้เจออะไรขนาดนั้นที่เหลือก็ไปวัดกันต่อนะคะ
นะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้คอยบอกว่า iPhone เสถียรต้องพูดกับพี่หยกนี่พี่หยกจะออกอาการมากเรื่องนี้เพราะว่าเขาอะ
มาพูดกับดิฉันนี่
iPhone เสถียรแม่บอกเขาดีใช้2เครื่องนี่คิดว่าเหมือนกันไหมเอาจริง
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่กำลังคิดอยู่นะกลับไปใช้รุ่นเก่าๆดีไหมเนี่ย
เมื่อเช้าที่เราบ่นจะได้ไหมรับโทรศัพท์ Messenger Facebook รับเสร็จปุ๊บหายไปจากหน้าจอแล้วก็หายไปเลย
เอาจริงคือตอนเนี้ยเมย์ว่ามันคือ พอๆกันอะ
มันอยู่ที่จังหวะเราจะใช้คำนี้อยู่ที่ช่วงเวลาและการทำบุญมันตอบไม่ได้
โอ๊ย สายมูต้องเข้าแล้วนะ
สายมูต้องเข้าแล้ว
แต่เอาเป็นว่าก็คือแล้วแต่คนใช้งานแหละบางคนแบบใช้งาน iPhone ถนัดกว่าบางคนใช้งาน Android ถนัดกว่าก็เลือกเอา
ใช่แต่พอดี Android มันมีหลายรุ่นมากมันก็เลยจะเจอปัญหาที่แตกต่างกันไป
ใช่ปัญหา
แล้วมีตั้งแต่รุ่นถูกยันรุ่นแพงมันก็จะ มันจะเยอะหน่อยนะ
แล้วก็อัพรุ่นบ่อยเหลือเกินมีรุ่นใหม่มาบ่อยเหลือเกิน
ใช่ใช่ ออกบ่อยนี่คือเซนเซอร์ก็เซนเซอร์ใหม่ใช่ไหมสมมติเซนเซอร์ใหม่
ใช่
CPU ใหม่นั่นใหม่เขียนมาก็คือไหม
ใหม่ไปหมด
มันเลยคุมยากไงแต่มันก็คือความสนุกของ
เฮ้ย
Android หนึ่งนะเราว่า
ใช่ค่ะ
นะเราเป็นสาวก Android เรารู้สึกว่ามันสนุกว่ะ
ใช่อ่ะมาดูพี่ใหญ่กันบ้างดีกว่าสำหรับ Xiaomi 12s Ultra ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวพระเอกของวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะพระเอกจริงๆเนี่ยก็คือชุดกล้องนั่นเองพี่เมย์ช่วยบอกชุดกล้องเข้ามาหน่อยสิ
อย่างที่บอกว่าชุดกล้องมีเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วนะคะกับเซ็นเซอร์ตัวใหม่เลยที่เป็นตัวแรกแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่ใช้เลยนะคะที่แรกของโลกนะคะกับ IMX 989 ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่ว่าเซ็นเซอร์1นิ้วตัวแรกของโลกนะแต่เป็น IMX 989
IMX 989 อยู่ใน Xiaomi 12s Ultra รุ่นเดียวรุ่นแรกตอนนี้เลย
รุ่น แรก ใช่ค่ะและอย่างที่เราพูดว่านี่คือชุดเลนส์เนี่ยเป็นแบบ8ชิ้นคือปกติ
ปุ๊บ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 
ชุดเลนส์เนี่ยอยู่ที่6 5 6 7นี่เหมือนจะเคยเห็นอยู่5 6 7มั้ง7ไม่มีมั้งแต่5 6เนี่ยจะเป็นอะไรที่เห็นบ่อยมากตอนนี้คือ8ชิ้นเข้ามาแล้ว
แล้วก็ความละเอียดนะคะจะอยู่ที่ 50 ล้านนะคะสำหรับตัวกล้องหลักแล้วก็มีกันสั่น
อ่ะฮะ
OIS ให้ด้วยถ้าคุณเนี่ยชอบถ่ายแบบขายาว 8 เมตรเหมือนดิฉันที่แบบถ่ายแล้วแบบสูง
ขายาวไปกิโล
นะคะมีเลนส์ ultra wide ความละเอียดก็คมชัด
48 ล้าน
ทุก telephoto นะคะเป็นตัวเลนส์ periscope นะคะก็ความละเอียดจะอยู่ที่ 48 ล้าน
สูงได้สูงสุด120เท่าเป็นดิจิทัลนะ
โอ้ มันต้องซูมขนาดนั้น
ก็ คือมันจะมีระยะหนึ่งแหละแล้วก็จะลองจากนั้นก็จะเป็น ดิจิทัลต่อไปนะคะ
โอเค
คราวนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตั้งแต่เราทำคลิป flagship ละสังเกตไหมว่าตั้งแต่เราพูดเรื่อง flagship มาเนี่ยปีนี้เป็นปีหนึ่งที่กล้องหลักเป็น50ล้าน
เกือบทั้งหมดอ่ะ
น่าจะเกือบทุกตัวมีซัมซุงตัวเดียวที่เป็น108ล้าน
ใช่
50ล้านเป็นตัวเลขที่ตอนนี้แบรนด์จีนใช้ทั้งหมดใน flagship
ค่ะ
แต่รอบนี้บางคนบอกว่าโอ้พี่50ล้านเองคือพิกเซลมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเข้าใจป่ะ108ล้านมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะชัดกว่า50ไปสักทุกกรณี
มันหลายๆอย่างอ่ะมันไม่ใช่ว่ากล้องชัดอย่างเดียวแล้วจะถ่ายรูปสวย
ใช่
หรือจะถ่ายรูปแล้วรูปดีเลิศประเสริฐศรีต่อให้สมมติกล้องคมชัด200ล้านพิกเซลมาเทียบกับ50ล้านพิกเซลมันอาจจะต่างกันก็ได้
ที่เซ็นเซอร์ดีๆนะ
50ล้านจะสวยกว่าก็ได้
มันหลายหลายองค์ประกอบมาก
ใช่ค่ะ
และ AI ก็สำคัญมันก็เลยไปประกอบกับเรื่องที่เราพูดตอนแรกว่าเซ็นเซอร์1นิ้วทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันว้าวระดับหนึ่งเพราะมันเคยมีมาแล้วแต่เซ็นเซอร์1นิ้วในวันนี้กับเทคโนโลยีวันนี้
เธอในวันนั้นกับฉันในวันนี้มันต่างกัน
เราว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันรู้สึกว้าวแน่ๆเมื่อเราได้จับ
ต้องรอให้ณดุจมาจับก่อนแล้วจะรู้ว่าการใช้ตัวเซ็นเซอร์ขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
สิ่งหนึ่งที่จะเจอแน่ๆคือระยะการถอยจำได้ไหมช่วงหนึ่งนี่เราหยิบได้ไม่มีสปอนเซอร์คลิปนี้นี่คือ S22 Ultra สมัยก่อนมันจะมีรุ่นที่เป็น108ล้านมาปุ๊บเนี่ยเราจ่อใกล้ๆปุ๊บมันจะชัดแค่นิดเดียวใช่ไหม
ใช่
ระยะมันอะ
ยังเข้าอยู่
ระยะเป็นอยู่ใช่ไหมตอนนี้เป็นอยู่ระยะของมันอะยาวขึ้นเวลาเซ็นเซอร์ใหญ่ๆเนี่ยเราต้องถอย แล้วซูมเข้าไป ถ่ายภาพอาหารนึกภาพง่ายๆเลย ต้องยกขึ้นแล้วก็ซูมเข้าไป
ต้องแบบปรับระดับเองอะ
อันนี้สิ่งนี้น่าจะเจอนะคนที่ซื้อมาปุ๊บโอ้โหเซ็นเซอร์1นิ้วอ่ะหายอาหารเข้าไปจ่อเราว่าเรียบร้อยนะอันนี้เราเดานะเพราะเราไม่เคยจับ
ต้องลองใช้ก่อนอันนี้เป็นการคาดเดาเบื้องต้นที่นดุจจากการรีวิวมาทั้งหมดทั้งมวลคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้
นะ ประสบการณ์ ใช่ ใช่ค่ะอ่ะมาดูตัวที่เพิ่มเติมนิดนึงก็มีตัวของ Hyper OIS นะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทาง
ค่ะ
Android พยายามพัฒนามาตลอดก็คือเรื่องของการกันสั่น
เพราะว่าหลายคนที่ได้ใช้อย่างที่บอกว่าทาง Xiaomi เนี่ยเขาก็มีคนบ่นอันนี้ต้องพูดตรงๆเรื่องของวิดีโอบ้างว่าแบบเฮ้ยยังกันสั่นยังไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่
อ่ะฮะ ไม่ smooth นะ
smooth เลยรุ่นนี้มีละตัว Hyper OIS
ก็คือดีกว่า OS ปกตินั่นเองนะคะจะนิ่งขนาดไหนยังไงต้องรอดูของจริงเท่านั้นด้วย
ใช่ ค่ะ
นะคะคราวนี้มาถึงมาตรฐานกันน้ำเนี่ยก็จะมี IP68 นะคะไม่กับเราแต่ว่าชาร์จเร็วเนี่ยจะลงมาที่67
เออทำไมอ่ะทำไมพี่ใหญ่สุดทำไมน้องต้อง
นั่นสิ
drop ลงมาทำไมตัวกลางได้ชาร์จเร็ว120 วัตต์เฉย
นี่ก็ไม่รู้นะคะกล้องหน้า32ล้านพิกเซลนะคะ
ค่ะ
หน้าจอก็ 6.73
เท่ากันกับ 12 Pro
เท่ากันเลย เท่ากันกับตัว Pro นะคะ 2K เหมือนกัน E5 AMOLED เหมือนกันแล้วก็ 120 Hz เหมือนกันด้วยนะคะแล้วก็3ตัวนี้ครับพัฒนาร่วมกันกับ Leica นั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนราคาค่ะก็ปึ๊บ up ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะสำหรับราคาของตัว 12s Ultra ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 32,000 บาทตัวเริ่มต้น RAM 8 Storage อยู่ที่ 256 ค่ะแต่ในการร่วมมือกันของตัว Xiaomi แล้วก็พัฒนาตัวกล้องร่วมกับทาง Leica เนี่ย
ก็มีฟิลเตอร์ให้ใช้ใช่ไหม
มีฟิลเตอร์เพิ่มเติมด้วยนะคะสามารถใช้กับทาง Xiaomi 11 Series ได้แล้วก็ 12 Series ก็ใช้ได้ด้วย
นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราแอบเห็นกลุ่มของคนไทยเขาอัพมาแล้ว
เอ้าเหรอ
ซึ่งใช่รอบนี้เนี่ยจะเห็นว่าลายน้ำปกติมันจะเป็นเหมือนจุดแดงๆอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่รอบนี้ลายน้ำของ
ค่ะ
Leica เป็นแบบนี้ค่ะพี่เมย์ อ่ะซึ่งรอบนี้ลายน้ำนี่คือเท่สุดๆเลยนะพี่เมย์
สุดบอกด้วยนะว่าตอนนี้ใช้ในระยะเท่าไหร่ค่า f-stop เท่าไหร่แล้วก็มีโลโก้ Leica อยู่
เราว่าแบบนี้มันดูแบบ professional สุดๆเลยอ่ะ
มากเหมือนแบบเคยเห็นไหมเวลาพวกช่างภาพที่เขาถ่ายภาพแล้วเขาจะมีโลโก้ของเขาแล้วก็บอกว่า
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่างนั้นเลย
คือรอบนี้โคตรสร้างสรรค์เลยคือเห็นแล้วแบบโคตรหรู ดูดีมาก
ดูเป็นแบบมืออาชีพ
ๆมากๆนะคะอันนี้ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
เราอยากลองของเลย
ใช่เราอยากลองเลยดังนั้นถ้าเสี่ยวมีเห็นนะคะก็ StepGeek อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ
ก็ อยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เผื่อใจแล้ว
ไม่ไปไกลแล้วใจ
ร้องผิด
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ตายแล้วก็เป็นว่า
<laughs> อ่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยเห็นสเปคคร่าวๆแล้วชอบแบบไหนหรือว่าเล็งรุ่นไหนไว้ตัวของ 12s Series เนี่ยอยากได้ Pro ก็พอหรืออยากได้หน้าตาแบบตัว 12s Ultra เท่ดีอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ
พี่เมย์ได้ตัวไหน
เมย์ว่าสำหรับเมย์นะตัว Pro ก็พอเมย์ไม่ซีเรียสว่าจะต้องแบบนี้เมย์ซีเรียสชาร์จไว
อ๋อชอบชาร์จเร็ว
ใช
แต่เรานี่อยากลอง
่
Ultra ใจจะขาดคุณผู้ชมอยากลองตัวไหนคอมเมนต์บอกนะ
เนี่ยเพราะว่าเซ็นเซอร์1นิ้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าลองมากๆแต่เมย์อาจจะยังใช้ไม่เก่งก็เลยคิดว่าตัว Pro ก็พอแต่นดุจเนี่ยต้องลองแล้วแหละ
เดี๋ยวเจอกันค่ะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
โอยาสมินาไซไปนอนแล้วดีกว่าบ๊ายบาย